ครับสวัสดีครับท่านครับ ตอนนี้นะครับทางคณะกรรมการกลั่นกรองกิจกรรม พัฒนาชุมชนดีเด่นนะครับนำโดยท่านวัฒนาเดียวสุรินทร์ท่านพนักงานจังหวัดพร้อมกับคณะทำงานนะครับ ได้เดินทางมาที่อำเภอจุนนะฮะที่นี่ก็คือดินแดนแห่งโบราณสถานอันเก่าแก่นะครับ ก็คือเวียงลอนั่นเองนะครับ และที่นี่ก็คือบ้าน ศรีเมืองชุมนะครับ หมู่ที่ 6 ตำบลลอ อำเภอจุนจังหวัดพะเยาครับ ที่นี่นอกจากจะ อดีตเคยรุ่งเรืองเกี่ยวกับอารยธรรม100 กว่าปีมาแล้วนะครับ เกี่ยวกับพญาลอที่นี่นะฮะณวันนี้นะที่นี่นอกจากจะเป็นโบราณสถานแล้วนะครับ และที่นี่ยังมีความอุดมสมบูรณ์มีทุนทางสังคม นั่นก็คือ ธรรมชาติป่าไม้นะครับ และที่ท่านเห็นด้านล่างนะครับ ก็คือเขื่อนยางอิงลอดของหมู่บ้านศรีเมืองชุมแห่งนี้นะครับ ซึ่งเป็นบ่อเกิดแห่งวิถีชีวิต และก็ศูนย์รวม วิถีชีวิตและความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนที่นี่นะครับ เราไปรู้จักกับ เขื่อนยางอิงลอด กับวิถีชีวิตของพี่น้องชาว ศรีเมืองชุมที่นี่กันดีกว่านะครับ เชิญตามผมมาเลยครับ ท่านกำนันพลุงวงการนะครับ ผมอยู่กับท่านที่นี่นะครับท่านเป็นผู้นำชุมชนที่นี่นะครับท่านกำนันครับ อ่างนี่มันกว้างยาวตัวไหน
ที่อนุรักษ์ไว้นี่ครับ
ครับ
อนุรักษ์300 เมตรครับ
300 เมตรเลยนะตรงนี้จะเป็นนั้นที่เลี้ยงปล่อยป่ากะ
บ่ได้ปล่อยครับป่าธรรมชาติมาอยู่
ป่าธรรมชาติเป็นป่าอย่างพอครับนี่ครับ
มันมีตะเพียนปลาอิสกปลานวลจันทร์ปลาขาว ครับปลา
แล้วก็เปิดให้ชาวบ้านจับก่อน
เปิดจับมาประมาณ4 ปีแล้วครับ
สงวนเลย
สงวนไว้เลย
บังเอิญไผ่มาจับเลย
ครับ
เพราะว่าอุปกรณ์จับป่าทุกชนิด
อย่างครับมีกฎระเบียบ
ห้ามเด็ดขาดเลย
ครับห้าม
ถ้าไผ่จับนี่ ไปจะได้ปั๊บตัวไหน
ปรับ5,000แล้วก็ตัดความช่วยเหลือในหมู่บ้าน
โอ้โหนะฮะ
บ้านศรีเมืองชุม หมู่ 6 ตำบลลอ อำเภอจุน จังหวัดพะเยา เป็นหมู่บ้านที่ได้ดำเนินการขับเคลื่อนกิจกรรมการพัฒนาหมู่บ้านตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน ทำให้เกิดผลการดำเนินงานพัฒนาหมู่บ้านตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเป็นรูปธรรม
ครับแล้วก็ พวกเราได้มา เยี่ยมชมนะครับ อาชีพปั้นโอ่งนะครับ ของราษฎรที่นี่นะครับ ซึ่งท่านเป็นวิทยากรนะฮะที่ได้ถูกรับเชิญไป ฝึกอบรมนะครับ ทั้งจังหวัดน่านแล้วก็ที่อื่นนะฮะซึ่งก็เป็น ครอบครัวที่มีอาชีพการปั้นโอ่ง ของที่นี่ครับครับท่านครับท่านทำอาชีพนี้มาเมินหรือยัง
ประมาณ20 ปีได้แล้วครับ
20 ปีแล้วเป็นคนที่นี่ได้ป่ะครับ
เป็นคนที่ต่างจังหวัดครับเป็นคน
คนจังหวัดไหน
นครราชสีมา
นครราชสีมา
ครับ
แล้วเอาอาชีพนี้มาจากที่บ้านแล้วครับ
ครับมาจากที่บ้าน
หมายความว่ามีวิชาชีพตรงนี้มา
ครับมีวิชาติดตัวมา
แล้วมาทำที่นี่ ปั้นขายที่นี่หรือว่าไปเป็นวิทยากรที่อื่น
ก็ปั้นขายที่นี่ครับมาได้แฟนอยู่ที่นี่ก็เลยครับก็เลยมาตั้งรกรากอยู่ที่นี่
ได้แฟนอยู่ที่นี่นะฮะ ตั้งรถไล่ที่นี่
ครับทำเป็นอาชีพขายอยู่ที่นี่เลย
ทำเป็นอาชีพขายที่นี่เลยแล้วส่งขายที่ไหนบ้างครับ
ก็ทั่วไปครับทั่วจังหวัด
แล้วเขามาสั่งที่นี่หรือว่าเราติดต่อ
ครับ มาสั่งบ้างแล้วเอาไปเล่ขายบ้างอะไร
เลขขายด้วยเลขขายยังไงเอาใส่รถอะไรไป
ก็ ใส่รถนี่ครับใส่
<laughs> องค์ใหญ่ๆนะ
ครับ
องค์นี้เก็บได้กี่ลิตรครับ
1,800 ลิตรครับ
1,800 ลิตรสำหรับเก็บน้ำฝนใช่ไหมฮะ
ครับเก็บน้ำฝนเก็บน้ำใช้ทั่วไป
เก็บน้ำฝนหรือเก็บน้ำใช้ทั่วไปนะฮะมีที่ต่อไอ้ตรงนี้ด้วยนะฮะ
ครับ มีที่ระบายมีก๊อกมีนะครับ
อันนี้เอาเท่าไหร่ราคา
ราคาอยู่ที่1,200ถึง 1,500 ครับแล้วแต่ระยะทาง
1,200 ถึง 1,500 นะครับส่งถึงที่ใช่ไหม
ส่งถึงที่
แล้วตอนนี้เป็นวิทยากรที่ไหนบ้าง
คือที่ผ่านมานี่ไปน่านมา2 ครั้งครับไปของม.จุฬาครั้งหนึ่งแล้วก็ล่าสุดนี้เพิ่งกลับมาเมื่อวานไปของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน
โอ
จังหวัดน่านค้รับไปเป็นวิทยากรมา
เป็นไงอาชีพนี้ทำเงินได้ดีไหม
ก็พอเลี้ยงตัวเองได้ครับ
โอเคครับผมได้
พออยู่ได้นะครับก็ไม่อันนี้ก็คือเลี้ยงตัวเองมาอาชีพยึดอาชีพนี้มาตลอดเลยครับไม่ได้ทำอะไรเลย
มีลูกกี่คน
มีลูก2 คนครับ
โอเคเมียกี่คน
เมียคนเดียวอยู่
ครับท่านครับแล้วก็ด้านหลังผมนั้นนะครับก็คือพระธาตุศรีปิงเมืองนะครับซึ่งเป็นโบราณสถานของเวียงลอแห่งนี้นะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นศูนย์รวมจิตใจและทุกๆปีนะฮะที่นี่ก็จะมี พิธี งานประเพณีนะครับ ปู่จาพญาลอนะฮะแล้วก็บริเวณใกล้ๆนี้ก็เป็นศูนย์ศึกษาข้อมูลหรือว่าศูนย์ข้อมูลนั่นเองนะครับสำหรับบริการให้ข้อมูลให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมโบราณสถานแห่งนี้นะครับ คือโบราณสถานพระธาตุศรีปิงเมืองครับไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันดีกว่าครับ